รู้เขารู้เราก็คือ คุณเชื่อไหมรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งทำไมเวลาเราขายของเราถึงปิดการขายไม่ได้ อย่างที่ครูบอกคุณค่ะให้คุณสวมการเป็นคนซื้อหรือคุณต้องการนะคะ ถ้าคุณสวมการเป็นคนอีกฝั่งหนึ่งยังไงคุณก็ปิดการขายได้ครูเป็นคนหนึ่งนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอยากได้อะค่ะอยากได้เขาหรืออยากได้ลูกค้าต้องปิดให้ได้อย่างเงี้ยค่ะมันปิดไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาต้องการอะไรเรารู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อนเขาหรือรู้สึกว่าเราอะ <laughs> อยากทราบข้อมูลอะไรคะสอบถามได้เลยนะคะจะเอาไปลองทานหรือว่าอยากแบบมีรายได้ด้วยคะ แล้วเปิดโอกาสให้เขาพูดไม่ใช่เราพูดล้านคำให้เขาพูด3 คำอันนี้ปิดการขายไม่ได้ ต้องให้เขาพูดนะคะแล้วเราจะวิเคราะห์คำพูดเขา นี่คือสิ่งที่ทำให้ครูค่ะปิดการขายมาได้4 ปี แต่หมายความหมายคือต้นๆนะคะครูขายเองเนาะหลังๆมาก็ไม่ได้ขายเองแล้วนะคะ นะปิดการขายนี่มันไม่ใช่เรื่องมันก็ไม่ง่ายและไม่ยากนะคะแต่จงอย่าตัดสินแทนเขานะ อีกอันหนึ่งนะคะน้ำเสียงสำคัญมาก มันช่วยไม่ได้เนาะที่ครูเกิดมาน้ำเสียงแบบนี้ นะคะที่น้ำเสียงเหมือนคนดุ นะคะน้ำเสียงเหมือนดุน้ำเสียงแบบไม่มีความหวานเอาซะเลย ห้วน คุณรู้ไหมทุกครั้งที่ครูคุยกับ ลูกค้าทำไมครูปิดได้ แน่นอนค่ะเราเปลี่ยนเสียงไม่ได้แต่เราเปลี่ยนคำพูดของเราได้ฟังนะคะ เวลาครูคุย ครูจะถามก่อนว่าขออนุญาตโทรได้ไหมคะอยากทราบรายละเอียดด้านไหนคะอนุญาตให้โทรไหมคะเผื่อว่าการที่เราได้คุยกันนะคะพี่อยากทราบข้อมูลด้านไหนสามารถสอบถามหนูได้เลยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะเราต้องตบด้วยคำนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกอุ่นใจ ไม่ใช่แบบว่าให้เขารู้สึกกดดันอะว่าโอ้โหกูมาตอบมันขนาดนี้มันยังไม่ซื้อกูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้ นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะแต่อยากให้ข้อมูลค่ะถ้าทราบข้อมูลแล้วเอาไปคิดก่อนได้นะคะว่าจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากให้ข้อมูลที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วคำพูดของเราจำไว้นะคะ ถึงแม้ว่าเสียงมันเปลี่ยนไม่ได้แต่เวลาเราได้พูดอะค่ะเราต้องอ๋อได้ค่ะมีขายไหม มันต้องลากเสียงนิดนึงอะค่ะไม่ได้ดัดจริตนะคะบอกเลยเพราะครูดัดไม่เป็น แต่น้ำเสียงของเราอะค่ะมันจะสื่อให้เขารู้ว่ามันอบอุ่นไหมอะค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยดูน้ำเสียงนะเหมือนเดิม แหลมๆเหมือนเดิม ต้องการทราบข้อมูลตรงไหนคะ ให้ข้อมูลได้นะคะแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะแต่ที่อยากคุยเนี่ยจะได้ให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนเผื่อพี่ต้องการทราบอะไรบางส่วนที่พี่ยังไม่ทราบอะไรเงี้ยเพราะบางอย่างพี่อาจจะแบบทราบมาแล้วบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูมีความรู้สึกนะคะว่าทุกคนที่ เล่นเสียงได้อะปิดการขายได้ นะไม่เกี่ยวกับเสียงหวาน